คุณผู้ชมครับต้องบอกว่ายังเป็นประเด็นที่หลายคนจับตามองแล้วก็สังคมเนี่ยจับตามองอย่างมากครับจากกรณีที่คุณสมรักคำสิงห์เนี่ยถูกเด็กอายุ สิบเจ็ด ปีเข้าแจ้งความกับตำรวจร้องทุกข์หลังจากที่ถูกอดีตนักมวยชื่อดังกระทำชำเราอนาจารนะครับลวนลามร่างกายด้วยนะครับขณะที่ด้านสมรักคำสิงห์เนี่ยนะคุณผู้ชมก็ได้มีการออกมาปฏิเสธข่าวแล้วนะฮะว่ายืนยันว่าไม่ได้มีการข่มขืนนะฮะแต่เรื่องของการกอดจูบลูบคำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคุณผู้ชมก็ยอมรับว่ามีเนี่ยพร้อมแต่งตั้งทนายความเพื่อที่จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนั่นเองนะฮะและจากเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมจนทำให้ แฮชแท็ก สมรักคำสิงห์แล้วก็ แฮชแท็ก เบสคำสิงห์เนี่ยติดเทรนด์ Twitter หรือว่า X ข้ามคืนในทันทีนั่นเองครับคุณผู้ชมทีนี้ครับจะพาคุณผู้ชมเนี่ยย้อนไปฟังคำพูดของเบสกันหน่อยนะครับเผยว่าร้องไห้เพราะพ่อเนี่ยเยอะที่สุดในชีวิตเลยที่ผ่านมานั่นเองครับคุณผู้ชมซึ่งถ้าใครติดตามเบสคำสิงห์มาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมลูกสาวของสมรักคำสิงห์เนี่ยในรายการชาใจแชร์ริ่งของนักร้องสาวน้ำชาชีรณัฐเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเมื่อสี่เดือนที่แล้วซึ่งมีช่วงหนึ่งที่เธอได้พูดถึงเรื่องของครอบครัวนะครับหลังจากที่ถูกถามว่าจากเหตุการณ์อะไรที่ทำให้เธอเนี่ยร้องไห้ได้เยอะที่สุดในชีวิตนะครับเบสเองเนี่ยก็มีการเล่าบอกว่าจริงๆเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ยายเสียชีวิตแต่กลับไม่ได้ร้องไห้ขนาดนั้นเพราะว่าเหมือนเราเนี่ยเข้าใจว่ามีเกิดแก่เจ็บตายนะครับเป็นเรื่องปกติเราต้องอยู่ให้ได้นั่นเองครับคุณผู้ชมและเบสคำสิงห์เนี่ยนะฮะก็ได้มีการเล่าต่ออีกด้วยว่าแต่จะเป็นเรื่องของคุณพ่อมากกว่านะครับชอบไปก่อเรื่องและเราเนี่ยต้องใช้หนี้ให้เขาแล้วมันไม่จบสักทีฟีลเหมือนกับว่าเอาไปซื้อกระเป๋ายังดีกว่าหนูก็คิดแบบเด็กๆเหมือนกันนะครับก็นอนร้องไห้แต่ไม่เคยด่าพ่อไม่เคยว่าทุกครั้งที่ขอโอนเนี่ยก็ให้ตลอดแต่ก็จะมีแอบร้องไห้บ้างเขาต่อยมวยมาเขาเหนื่อยนะครับคุณผู้ชมอีกอย่างนึงเนี่ยเขาคงไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้นมันเหมือนถ้าเราไปพูดเนี่ยมันก็เหมือนตอกย้ำเขาหรือเปล่าก็เลยไม่พูดนั่นเองครับคุณผู้ชมอันนี้เนี่ยเป็นบทสัมภาษณ์เมื่อสี่เดือนที่แล้วนะฮะคุณผู้ชมในรายการของน้ำชานั่นเองครับที่เบสคำสิงห์เนี่ยก็ได้มีการไปออกรายการแล้วก็มีการนั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะล่าสุดครับคุณผู้ชมเบสคำสิงห์เองก็ยืนยันนะครับว่ายังรักคุณพ่อเหมือนเดิมครับเพราะว่าเบสเองได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนไปแล้วนะครับหลังจากที่มีกระแสข่าวของคุณพ่อมาเรื่องเด็กสิบเจ็ดเนี่ยฮะเบสเองก็บอกว่าถ้าผิดเนี่ยก็ว่ากันไปตามผิดนะครับตอนนี้เนี่ยยังไม่เชื่อใครเลยนะครับคุณผู้ชมกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นก็คงต้องรอกระบวนการทางกฎหมายเนี่ยพิสูจน์กันอีกครั้งหนึ่งว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยใครผิดใครถูกแต่ถ้าพ่อผิดจริงๆเนี่ยก็ต้องยอมรับในสิ่งที่ตัวเองกระทำลงไปนั่นเองครับส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยเบสบอกว่าไม่มีใครไม่เสียใจนะครับเสียใจกันหมดนะครับตอนนี้เนี่ยก็ให้กำลังใจคุณแม่นะฮะส่วนคุณพ่อเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการคุยอะไรกันมากมายเนี่ยก็เหมือนข่าวที่ออกออกมาเอาเรื่องนี้ก็คงต้องจับตารอดูกันต่อไปนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะจบลงอย่างไรนะฮะและสิ่งที่คุณสมรักคำสิงห์บอกว่าไม่ได้มีการล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยจะจริงตามที่พูดหรือไม่อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ